จ้าจ้าสวัสดีจ้า จูจู
พี่ครับ
แต่งตัวเหมือนแม่บ้านยัง
โอ้โห
เหมือนไหมเหมือนแม่บ้านไหม
เหมือน หนูว่าเหมือนเลยอ่ะอันเนี้ย
เหมือนแม่ใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ อุ้ยกางเกงเหมือนกันเลย
แน่นอน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนจะตุยแล้วจะตุยแล้วกินข้าวแป๊บ
โอเค
ไม่ใช่ข้าวแกงหิวกุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะสิริเอาอะไร
ส้มตำสองค่ะ
ตำ2,200
ตัวก่อนนะ
สวัสดีครับ
พี่รักไปยืนทำอะไรตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กระต่าย
สวัสดีครับ
น้องไม่รีสมอง
สิริ
อุ้ยสวัสดีสวัสดีจ้า
อลินมีหลานๆให้แนะนำอ่ะ
หลานๆเหรอ
ใช่พี่สิริ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันแนะนำตัวให้น้าสิ
มาไหนก็แนะนำแล้ว เอามาให้ไอ้นาสักคนละ100 200สิ
แม่ครับเพื่อนหนูต้องขอ
เอาไม่มีเลยค่ะ
ยืนกันขนาดนี้แล้วนะ
ผมยกมือไหว้รอนานแล้วนะเนี่ย ขอบคุณรอเลยครับ
ครอบครัวนี้เป็นไงครับ
ไปไหนเร็วน่ะ
เขาหูดับเลยอ่ะ
สิริ
อะไรไม่ได้ยินเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หูดับเหรอหูดับเหรอ
อะไรนะ ไม่รู้อะไรนะ คืออะไรอ่ะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเลย
คาปูชิโน่ด้วย
ยังไม่ได้เลยอ่ะไปไหนอ่ะ
เนี่ยเอามาแล้วเอามากันเป็นพรวนเลยเนี่ยนึกว่าลูกกอก
หนูลองโชว์
ลูกกอก
เพลงไปสัก
คือลูกกอก เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาจะวิ่งหนีกัน
ไม่เอา เนี่ย
เด็กๆต้องทำงานนะรู้ไหมทางที่ดีนะ
ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนเดี๋ยวครับหนูไปทำงานกันมาแล้ว
ใช่เหรอเด็กๆขอตังค์แม่เรานนแม่เรามหาเศรษฐีแต่แบบไม่ยอมพูดจริง
นี่ยังไม่มีเงินเลยครับ
เอ้ยเขามีอยู่เขาฝากไว้กับคนเอางี้ พี่มีโจทย์ให้เราถ้าเราอยากได้ตังค์เราตามหาคนที่ชื่อซัมเมอร์
เจอแล้วเจอแล้ว
ใจให้เท่าไหร่
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่
คนนั้นน่ะโคตรรวยเลยเอาจริง
หนูเจอแต่หนูมาขอตังค์พี่ได้หรือเปล่า
พี่ให้คนละพัน
เอาจริงเหรอผมเจอแล้วขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไปถ่ายรูปให้พี่ถ่ายรูปให้พี่ดูทุกคนเลยพี่ให้คนละพัน
ขอเบอร์พี่หน่อย
เซลฟี่หมูได้ไหมเซลฟี่หมูได้ไหม
ได้
ขอเบอร์พี่ชายหน่อย
ไม่เซลฟี่หมูได้ต้องถ่ายทีละคน
พี่ชายเบอร์อะไร
โอเคโอเคโอเค
โอเค
หนูไปรับ mission
56186
561
ชื่อตั๊ด
ใช่ ชื่อตั๊ดมาคนละคน
ใช่ใช่ชื่อตั๊ดชื่อตั๊ดไปแล้วนะไปแล้วนะได้ยินแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่
เออมาแนะนำให้คนอื่นแล้วก็หาย ดีจริง
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.